โอเคครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่จะมาติวนะครับ เพื่อที่จะสอบนะครับ การสอบเนี่ยก็จะมี เป็นข้อสอบข้อเขียนนะครับ เรื่องแรงเสียดทาน นะโอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ แรงเสียดทานคือแรงต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนะ แรงต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ สัญลักษณ์ของแรงเสียดทานคือตัว F หน่วยของแรงเสียดทานคือ นิวตันครับ ทีนี้แรงเสียดทานมันจะมีทิศตรงกันข้ามกับทิศการเคลื่อนที่ของวัตถุเสมอเลย นี่นะครับ ทิศตรงข้ามกับทิศการเคลื่อนที่ของวัตถุเสมอ ทีนี้เราไปดู โจทย์คำนวณ นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูสูตรก่อน แรงเสียดทานสูตรของมันคือ F เท่ากับมิว m แล้วก็ g F เท่ากับมิว mg ตัวนี้อ่านว่าตัวมิวนะครับ อันนี้คือมิวนะ มิวคือสัมประสิทธิ์ความเสียดทานนะครับ สัมประสิทธิ์ความเสียดทาน ไม่มีหน่วยมีค่าไม่เกิน1โอเคนะครับ ไม่มีหน่วยมีค่าไม่เกิน1 m คือมวลนะครับ m คือมวล มีหน่วยเป็นกิโลกรัม ค่า g คือค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงนะครับ g คือความเร่งเขียนไว้ความเร่ง เนื่องจากแรงโน้มถ่วงนะครับ มีค่าประมาณนะประมาณ 9.8 เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณก็ใช้ 10 ไปเลย 10 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2 G คือค่าความเร่ง โอเค ทวนอีกรอบนึง F เท่ากับ mg มิวคือสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน m คือมวล g คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วง นะครับ มีค่าประมาณ 10 ถ้าโจทย์มันไม่บอกเราต้องรู้เลยว่า g มันมีค่าเท่ากับ 10โอเค ทีนี้มาดูตัวอย่างข้อสอบนะครับ วัตถุมวล 50 กิโลกรัม นะครับ วางอยู่บนพื้นที่มีแรงเสียดทาน โดยมีค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน 0.3 อันนี้คือให้ค่ามิวมา จะต้องออกแรงอย่างน้อยเท่าใดวัตถุจึงจะเคลื่อนที่ มาวิเคราะห์ก่อน โจทย์มันถามว่าจะต้องออกแรงอย่างน้อยเท่าใดวัตถุจึงจะเคลื่อนที่ เราต้องหาอะไรก่อน เราต้องหาว่า แรงเสียดทาน สูงสุดมันเท่ากับเท่าไหร่ แรงเสียดทานสูงสุดเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือแรงเสียดทานสถิตสูงสุด เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือหาค่า F นี่แหละ หาค่า F ออกมา ทีนี้เขาบอกว่าวัตถุมันจะเริ่มเคลื่อนที่เมื่อใด เมื่อเราออกแรงอย่างน้อย นะครับ เท่ากับ แรงเสียดทานสถิตสูงสุด วัตถุมันจึงจะเริ่มเคลื่อนที่ แสดงว่าเราหา F เนี่ยหา F ออกมาเนี่ย เราก็จะได้คำตอบเลยว่าเราต้องออกแรงอย่างน้อยเท่าใด โอเคไหมครับ ข้อนี้จบเลยถ้าหา F ปุ๊บรู้เลยว่าต้องออกแรงอย่างน้อยเท่าใด มาดู อันนี้คือโจทย์นะก๊อปมาจากข้อเมื่อกี้ วิธีทำ จากสูตรคือ F เท่ากับ มิว m g F เท่ากับ mg แทนค่าเลยเขาบอกอะไรมาบ้าง เขาบอกมิวเท่าไหร่ครับ 0.3 เราก็เขียนไปเลย 0.3 เขาบอกมวลมาเท่าไหร่บอกมวลมา50กิโลกรัมนี่ไง50กิโลกรัม G เขาไม่ได้บอกมาก็จริงแต่เราต้องรู้เองว่ามันเท่ากับ10เขียนลงไปเลย วิธีการที่ง่ายๆก็คือให้เอา 0.3 คูณ 10 ก่อน นะครับเคยพูดไปหลายคลิปแล้ว 0.3 คูณ 10 คือเอา3คูณกับ10ธรรมดานี่แหละมันก็จะได้30ใช่ไหมครับ แล้วก็ทศนิยม1ตำแหน่งก็จุดลงไปแสดงว่าได้3 F จะเท่ากับ3คูณกับ50เมื่อกี้เรายังไม่ได้ทำอะไรก็คูณ50ไป3คูณ50เท่ากับเท่าไหร่ครับ150นิวตัน พอเราได้แรงเสียดทานแสดงว่า เราต้องออกแรงอย่างน้อยเท่ากับ150วัตถุจึงจะเคลื่อนที่ นะครับจึงจะเริ่มเคลื่อนที่ฉะนั้นคำตอบคือ ต้องเขียนแบบนี้นะครับต้องออกแรง อย่างน้อย150นิวตัน วัตถุ จึงจะ เริ่ม เคลื่อนที่ครับ นี่ เรียบร้อย แบบนี้นะครับ โอเคทีนี้มาดู ตัวอย่างข้อสอบที่2ออกแรงลากวัตถุด้วยแรง120นิวตันอันนี้บอกแรงมาแล้ว วัตถุมวลเท่าไหร่20กิโลกรัมอันนี้บอกมวลมา วางนิ่งบนพื้นที่มีสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน 0.4 เห็นไหมครับมันไม่ได้บอกหน่วยมาเพราะว่าค่ามิวมันไม่มีหน่วย วัตถุนี้เคลื่อนที่ไหม เคลื่อนที่หรือไม่ และแรงเสียดทานสถิตสูงสุด เท่ากับเท่าใด วิเคราะห์โจทย์เหมือนเดิม นะครับข้อนี้มันต้องการอะไร มันต้องการอยากรู้ว่าเราออกแรง120นิวตันเนี่ยมันเคลื่อนที่ไหม เราก็ต้องหาอะไรมาก่อนหา F ออกมาก่อน สมมติว่าหา F มาแล้วมันได้มากกว่า120แสดงว่าวัตถุมันก็ไม่เคลื่อนที่ เพราะว่า ถ้ามันเท่ากันเนี่ยอันนี้มันเริ่มเคลื่อนที่ แต่ถ้า แรงเสียดทานมันสูงกว่าวัตถุมันจะไม่เคลื่อนที่ โอเคไหมครับแต่ถ้าหาแล้วแรงเสียดทานมันน้อยกว่า120แสดงว่าวัตถุมันเคลื่อนที่ไหมครับ วัตถุมันจะเคลื่อนที่เพราะเราออกแรงมากกว่าแรงเสียดทานนั่นเอง สรุปข้อนี้หาอะไรมาก่อนหาแรงเสียดทานออกมาก่อนโอเคนะครับไปลุยเลย อันนี้โจทย์เมื่อสักครู่นี้นะออกแรง120นิวตัน วิธีทำ F เท่ากับเหมือนเดิมมิว m g นะครับแทนค่าเลยมันให้มิวมาไหมให้มิวมา 0.4 ครับ ให้ m มาไหม m ให้มา20กิโลกรัม ให้ G ไหมไม่ให้เรารู้เองเท่ากับ 10 เอา 0.4 คูณ 10 ก่อนเมื่อกี้ 0.4 คูณ 10 เอา 4 คูณ 10 เป็น 40 นะ เอา 0.4 เนี่ยคูณ 10 ก่อนเป็น 40 ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ 1 ตำแหน่งก็จุดลงไป ก็จะเป็น 4 ไปคูณกับอะไร 20 เมื่อกี้ยังไม่ได้ทำอะไรก็คูณกับ 20 4 คูณ 20 เป็น 80 นิวตัน แรงเสียดทานสถิตสูงสุดเท่ากับเท่าไหร่ครับ 80 นิวตัน ได้แล้วหนึ่งคำตอบ อีกหนึ่งคำถามมันถามว่า วัตถุเคลื่อนที่หรือไม่ ดูดีๆนะครับ วัตถุเคลื่อนที่ไหมออกแรงเท่าไหร่ ออกแรง 120 ดูนะครับ ในโจทย์นะข้างบนนะที่กำลังวงนะครับ ออกแรง 120 แต่แรงเสียดทานเท่าไหร่ครับ 80 ออกแรงมากกว่าแรงเสียดทานแสดงว่าวัตถุเคลื่อนที่ไหมวัตถุเคลื่อนที่ ตอบอีกหนึ่งคำถามคือ วัตถุเคลื่อนที่ เพราะออกแรงมากกว่าแรงเสียดทาน นี่เรียบร้อย แรงเสียดทานสถิตสูงสุดคือ 80 นะครับ 80 วัตถุเคลื่อนที่ไหมวัตถุเคลื่อนที่ไหมเคลื่อนที่เพราะออกแรงมากกว่าแรงเสียดทาน โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสอบเรื่องแรงเสียดทานนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ